สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับช่องกินไปทำไปสไตล์ค่ะ มาจะซื้อของกันแล้วแวะมาเบิ่งอยู่สวนยูคานี่ค่ะ มาหาเบิ่งเห็ดผึ้งยูคาเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เห็นแล้วค่ะดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นดอกหนึ่งค่ะนี่ สิมีมูลบ่ หามูลเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จักสิได้บ่ได้ล่ะค่ะนี่จักสิหมานบ่หมานล่ะรอเบิ่งซะก่อน เทื่อมีเนาะค่ะเนาะ ได้ยินแต่เสียงจักจั่นฮ้อง เลาะเบิ่งกัน จะมีบ่ หาหมู่มันคันบ่มีก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแห้งแล้งหลาย ฝนตกใส่อยู่ค่ะแต่มันบ่ค่อยเกิด เห็ดผึ้งก็ได้ ก็เป็นป่าอยู่มันหันบ่เกิดดีคือ ทางเพิ่นค่ะ ดินมันบ่ดีปานใดดินเป็นดินแข็ง มีดอกเดียวนี่บ่ ไปลุ้นไปชมกันค่ะ ไปละค่ะ สองดอก แต่ดอกงามๆมัน นางมะไก่ค่ะจังพอสองดอก บ่ค่อยเกิดค่ะดินเป็นดินหินแห้งแข็ง เกิดบ่ดี ที่สองดอกนี่ ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อ ไปอีกบ่ละค่ะนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ อืมขามัน มากินขามันกัน เห็ดผึ้งมันเห็ดผึ้งอีหยังล่ะคะนี่ มันแม่นเห็ดผึ้งยูคา คือเป็นเหลืองๆ ไปค่ะไปลุ้นกันอีกค่ะจะมีบ่ พออีกดอกนึงละค่ะนี่ อืมดอกใหญ่ใหญ่ ดอกใหญ่หลาย ใส่ถุง มาจะซื้อของค่ะ เลยแวะเบิ่ง จบเจียได้ถุงมาใส่ มีดอกเดียวนี่บ่ มันโดนค่ะจังเห็นดอกหนึ่ง ไปลุ้นกันต่อค่ะจะมีอีกบ่ ค่ะพี่น้องดอกเห็ด ดอกเห็ดแห้งดอกเห็ดแหลงค่ะนี่ ดินมันแข็งดินมันแข็งค่ะเห็ดมันก็เลยเกิดบ่ดีปานใด มันโดนค่ะจังพอ ดอกหนึ่ง เพิ่งเบื่อ เด้อค่ะเด้ออยู่เป็น แรงใจให้กันไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ดอกหนึ่งค่ะนี่ ดอกน้อยๆดอกบ่ใหญ่ค่ะ ตามดินล่ะดินบ่ดีดินบ่งาม ก็เป็นบ้าอันก็บ่คือกันกับเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ดินมันแข็ง ไปลุ้นกันต่อค่ะ พออีกแล้วค่ะสองดอก ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ สองดอกใหญ่เติบอยู่ค่ะนี่ นี่อีกค่ะ จะมีบ่ อุ้ย กล่องเก็บรุดมือ ดอนกว้างอยู่ค่ะนี่ปลาใหญ่อยู่ แต่มัน แห้งหลายเทิงๆมัน ไปลุ้นกันต่อค่ะ ไปค่ะพี่น้องมาท่านี่ หา เห็ดบ่ได้เนาะค่ะพาพามาขุดกระปูหั่น เห็ดกระบ่มี ให้มันแกงจะได้ถ้วยหน่อยนึงอะ เห็ดก็ได้ เอากระปูไป ดองกระปูดองไปแล้ว วึดวึด ไปลุ้นกันค่ะจะได้ยี่บ่มันจะบ่เลิกหรอบ่ ค่ะหูนี่ มันสิมีบ่ ตั้งกล้องกันค่ะ ลมใช่ละ กล้องก็ได้ แดดบ่ นี่ค่ะ โอ้ ตะกี้ตม เป็นน้ำอยู่พื้นมันมีน้ำเนาะ ได้หนึ่งตัวแล้ว นู่นนึงค่ะนี่ แดดเนาะ มันกระปูตากแดด นี่กับพ่อห่อนหรอกค่ะแดดก็ได้ อากาศ มันเย็นหมดบางสองเสมอมันเย็น ที่สองค่ะนี่ ได้แล้วมันตัวกินตัวหมกหลอกอยู่ มันมีหนามนะคะหูมัน ไปรุ่นกันอีกค่ะ ค่ะ ซับมือมันขาดครึ่งนึง นี่ตัวนึงละค่ะนี่ หอนใหญ่เข้าไป แดดอยู่ค่ะแต่บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนแห้งค่ะเนาะ ค่ะไปลุ้นกันอีก ตัวนึงราคานี่ ปูผูค่ะ ไปลุ้นกันอีกค่ะตัวนึงราคานี่ ตัวแม่ค่ะ ใช่ละหูนึงอยู่นี่เป็นดินถมแล้ววะ ไปลุ้นกันอีกค่ะ ตัวนึงราคานี่ เลือกค่ะตัวนี้ เป็นดินทรายมันเหรอ กลนได้เลือก ตัวแม่ค่ะ มันร้อนไข่นะคะกระปู ยังมั่นอยู่ค่ะ กวนบางเทียนึงแล้วจะไปดองเนาะค่ะเนาะไม่ใช่ตำมะฮุง อีกตัวนึงราคานี่ แม่เนาะค่ะเนาะ นี่อีกตัวนึงราคา ตัวบ่ใหญ่ค่ะตัวนี้ ตัวน้อย หันแม่อยู่ ไปลุ้นหูไม้กันค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ เห็นอยู่บน ดูในรู โอ้ยมันสิ หนีบมือเด้เอามีดเคลียร์กันนะ โอ้โอ้กล่องไปก็ได้ เคลียร์ไม่ถึง นี่ค่ะ ปีนทองละงาง ปีนท้องละงางเลย ไปลุ้นกันอีกค่ะ พาพี่น้องเมื่อละค่ะ น้ำมัน ขุดลงไปก็มีน้ำเนาะค่ะเนาะ ขุดยากหาบ่เห็นตัวกระปูได้ยาขุด ถ้าเป็นดองก็จะได้กระปุกหน่อยนึงนี่แหละค่ะ บรรยากาศ ยามแดดๆ แล้วค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ก่อนที่จากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ neena ด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจมาทำคลิปใหม่ๆลงให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ